ครับกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับท่านไกรสรกองฉลาดนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพท่านผู้นำท้องถิ่นและก็ท่านนักกอล์ฟที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมเรียนว่าวันนี้ผมมีความยินดีมากนะครับทั้งในแง่ของในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และในแง่ของส่วนตัวที่ได้กลับมาเยือนจังหวัดนครพนมอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มีโอกาสพบกับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไกรสรซึ่งผมค่อนข้างจะประทับใจในฝีไม้ลายมือของท่านมาตั้งแต่หลายปีที่แล้วในขณะที่ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่กาฬสินธุ์ ชิดก็คือวลีที่กล่าวว่า ได้ข่าวว่าเธอสวยขึ้นนะ ผมก็เลยขออนุญาตใช้วลีตัวเนี้ย มาคุยกับ ชาวนครพนมและขออนุญาต เรียนกับท่านผู้ว่าการจังหวัดด้วยผมมาครั้งนี้ได้ข่าวว่านครพนมมาสวยขึ้นจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นวลีที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ ได้เขียนไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็เมื่อเห็นมาลงด้วยเมื่อเห็นด้วยสายตาก็เห็นว่าสวยขึ้นจริงๆนะครับแล้วโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แนวคิดของทางทททนครพนมแล้วก็ทางจังหวัดที่ให้การสนับสนุนอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดก็คือการเล่นกอล์ฟกลางแม่น้ำโขงเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่ Amazing จริงๆผมเองได้ยินเรื่องนี้มาหลายปีแล้วและตัวผมเองก็เป็นนักกอล์ฟด้วย ไม่เคยเล่นกอล์ฟ แบบเป็นสถานการณ์แบบนี้นะครับผมคิดว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นไอเดียของใครนะครับในตอนเบื้องต้นเนี่ยเพราะเข้าใจว่าตอนผอ.ป้อมย้ายมาก็มีอยู่แล้วใช่ไหมก็แสดงว่าคนนักคิดคนคิดเรื่องนี้ต้องเป็นคนที่มี ความคิดสร้างสรรค์ดีจริงๆนะครับท่านผู้ว่าพยายามที่จะเอาสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ให้มันเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่านักกอล์ฟหลายคนที่มาเล่นในวันนี้ก็ก็คงจะบางบางท่านอาจจะเคยเล่นมาแล้วบางท่านอาจจะไม่เคยอย่างผมเนี่ยยังไม่เคยเล่นในสถานการณ์แบบนี้ก็อยากจะดูเหมือนกันว่าการเล่นกอล์ฟแบบนี้กลางแม่น้ำโขงนั้นจะเป็นยังไงซึ่งผมคิดว่าคงจะมีความตื่นเต้นและความสนุกไม่แพ้กับการเล่นกอล์ฟในสภาวะปกตินะครับและตรงนี้ก็คงเป็นการทำกิจกรรมที่สอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์หรือ strategy ของประเทศไทยในการที่ของทททในการจะเปิดประเทศได้เห็นว่าแต่ละพื้นที่นั้นน่ะมีความงดงามเปลี่ยนไปยังไงผมขอขยายความอีกนิดหนึ่งในช่วงสุดท้ายตรงนี้ก็คือในความเป็น unseen ของทุกเมืองที่จะพร้อมเปิดในขณะนี้ผมอยากให้ทุกท่านได้มองเป็นสองส่วนดังต่อไปนี้นะครับอันที่หนึ่งก็คือ สิ่งที่มันสวยขึ้นกว่าเดิมมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นของใหม่เสมอ ของเก่าที่เรามีอยู่ ภายหลังจากที่เราล็อกดาวน์ไปหนึ่งปีเต็มๆในปีที่แล้วผมพบว่าแหล่งท่องเที่ยวเก่าๆที่นักท่องเที่ยวรู้จักแล้วเมืองเก่าๆพื้นที่เก่าๆที่นักท่องเที่ยวรู้จักดีอยู่แล้วเนี่ยในช่วงล็อกดาวน์เนี่ยมีการฟื้นตัวเยอะมากทั้งในแง่ของกายภาพในแง่ของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ฟื้นตัวมาเองในแง่ของการที่นักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางไปได้ทางพื้นที่ทางจังหวัดระดมปรับแต่งให้มีความงดงามมากขึ้นอันนี้เป็นมิติหนึ่งที่พร้อมจะบอกว่าถึงแม้จะเป็นพื้นที่เก่าแต่เขาสวยขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะนี่คือมิติที่หนึ่ง มิติที่สองก็คือของใหม่กิ๊กเลย เป็นของ unseen จริงๆ ที่ทุกคนยังไม่เคยสัมผัส แต่บัดนี้ทางท้องถิ่นก็สามารถนำมาเสนอปรับแต่งให้มีความงดงามขึ้น เพราะฉะนั้นในแนวคิดที่บอกว่าเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมนั้นน่ะ มันหมายถึงของเก่าที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้พร้อมให้สวยขึ้น นั่นประเด็นที่หนึ่ง แล้วก็ของที่เป็นของใหม่ล่าสุดจริงๆ ที่ทางพื้นที่จะถูกมานำเสนอนั่นเป็นประเด็นที่สอง เพราะฉะนั้นแนวคิดเรื่องเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมนั้น จึงขออยากจะเรียนกับท่านผู้มีเกียรติว่าขอให้เข้าใจว่ามีสองมิติที่ซ้อนกันอยู่นะครับ
ได้ด้วยสว่างด้วย
ว่ากล้องหน่อย
กล้องมาเลยครับ
นะ
ครับหนึ่งสองสามครับ สองรูปครับหนึ่งสอง